นี่คือนาฬิกาที่ใช้เทคนิคในการทำลวดลายแบบพิเศษนะครับที่เรียกว่าเทคนิค Acquaforte ซึ่งชื่อเทคนิคนี้เนี่ยก็มาอยู่ในชื่อรุ่นของนาฬิการุ่นนี้ด้วยนะครับนาฬิกาเรือนนี้คือ Venezianico Nereide Acquaforte นะครับซึ่งเป็นรุ่นพิเศษที่มีการเล่นลวดลายการแกะสลักลงไปบนตัวเคส แล้วก็ตัวขอบ bezel จนออกมาดูน่าสนใจ แล้วก็ดูมีราคาดูมีความเป็นศิลปะมากๆนะบนราคาที่จับต้องได้สุดๆเลยนะครับซึ่งเรื่องราวมันเป็นยังไงเนี่ยวันนี้จะมาเล่าให้ฟังนะอันดับแรกนะครับมาทำความรู้จักกับเทคนิคการแกะสลักลายหรือว่าการทำลวดลายที่เรียกว่า Acquaforte กันก่อนนะครับโดยคำว่า Acquaforte เนี่ยมันมีความหมายว่า strong water นะครับหรือว่าน้ำที่แข็งแรงอะไรแบบนี้นะซึ่งที่มาที่ไปเนี่ยมันก็มาจากการที่กระบวนการทำลวดลายแบบนี้มันต้องเริ่มจากการที่เอาวัสดุโลหะนะครับแล้วก็มาทำการ mark ตำแหน่งที่จะทำลวดลายลงไป และหลังจากนั้นเขาก็จะเอาชิ้นงานที่ mark ลวดลายไปแล้วเนี่ยไปแช่ลงในกรดนะครับซึ่งกรดเนี่ยมันก็จะทำการกัดผิวตัวโลหะนั้นน่ะในส่วนที่แบบไม่ได้ mark ลายหรือว่าไม่ได้ปกป้องเนี่ยจนเกิดเป็นร่อง ซึ่งพอทิ้งไว้ในระยะเวลาหนึ่งแล้วนะครับก็นำเอาชิ้นงานนั้นเนี่ยมาลงน้ำหมึกแล้วก็มีการขัดให้มันเรียบเพิ่มเติม มันก็จะออกมาเป็นลวดลายที่เห็นมันแบบเป็นการเติมหมึกลงไปในร่องต่างๆ เหมือนการแกะสลักนั่นเองนะครับซึ่งกระบวนการเทคนิคเหล่านี้เนี่ยมันเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 500 กว่าปีที่แล้วแล้วนะในยุคเรเนซองส์เลย ดังนั้นก็ถือว่าเป็นวิธีการสร้างผลงานศิลปะประเภทหนึ่งที่ค่อนข้างจะน่าสนใจ แล้วก็ดูมีความคลาสสิกมีความย้อนยุคมากๆนะครับโดยในนาฬิการุ่นนี้เนี่ยจะมีการใช้เทคนิค Acquaforte เนี่ยอยู่บนทั้งตัวขอบ bezel นะครับแล้วก็ตัวเคสตัวด้านข้างเคสนะครับคือแทบจะทุกส่วนที่เรามองเห็นจากด้านบนเนี่ยจะเป็นเทคนิคการแกะลายแบบนี้ทั้งหมดเลยนะแล้วก็ตัวหน้าปัดเนี่ยจะมีการใช้หน้าปัดเป็นสีดำนะครับเรียบๆเลย โดยที่ตัว marker เนี่ยก็ยังคงเป็นสีเงินเงินเล่นแสงได้ดีอยู่นะครับยังอ่านค่าได้ง่าย แล้วก็ตัวโลโก้ Apply Logo เนี่ยจะเป็นสีเงินเหมือนกัน แต่ว่าที่น่าสนใจเนี่ยคือตัวโลโก้ที่เป็นชื่อนะครับ Venezianico กับชื่อรุ่น Nereide เนี่ยจะเป็นสีดำแบบเจาะลงไปแต่ว่าไม่ได้ถมสี ดังนั้นมันก็จะดูแบบเนียนๆนะครับ เวลามองแบบไม่เจอแสงอ่ะมันก็เหมือนกับว่ามันจะมีแค่โลโก้เป็นตัว cross ด้านบนเท่านั้นเอง เราจะไม่ค่อยได้เห็นตัวชื่อแบรนด์แล้วก็ชื่อรุ่นเท่าไหร่นะ ก็ถือว่าเป็น detail ที่ทำให้มันดูคุมธีมเป็นสีดำๆได้น่าสนใจมากนะ ส่วนพื้นผิว texture ของตัวลวดลายเนี่ยเวลาเรานิ้วลูบๆนะครับเราจะรู้สึกถึงแบบการมี layer หรือว่าการมีมิติของลวดลายได้อยู่ประมาณหนึ่งนะ คือมันแบบไม่ได้เรียบจนรู้สึกว่าเวลาลูบแล้วมันลื่นไปเลยนะครับ มันยังมีความแบบกึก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 นิดนึงทำให้เรารู้ว่าอ่ะมันมีการนูนขึ้นมันมีแบบความจมมีเหลี่ยมมุมที่มันยกสูงขึ้นมามีการถมน้ำยาลงไปอะไรแบบนี้นะครับก็เป็นมิติที่ค่อนข้างจะดูแปลกตามากนะแล้วก็เวลาจับๆเนี่ยรู้สึกแบบโอเคมันแบบเป็น 3D ดูมีความรู้สึกเป็นลวดลายจริงๆแบบสุดๆเลยนะครับซึ่งก็หลายๆคนน่าจะชอบนะมันดูละเอียดดีส่วนด้านข้างเงี้ยนะครับเวลาเรานิ้วลูบนะโอ้โหมันแบบคือสัมผัสได้เลยถึงลวดลายที่มันเดินไปตามนิ้วเราอะซึ่งแบบเจ๋งมากนะเพื่อนๆด้านนี้ก็เหมือนกันนะครับแม้แต่ส่วนเล็กๆแบบนี้นะก็ทำมาให้นะครับอย่างเงี้ยด้านหลังเล็กๆน้อยๆนะครับด้านบน ตรงกลางด้านล่างที่แบบมันเป็นพื้นผิวที่เราอาจจะไม่ได้มองเห็นแล้วเนี่ยเขาก็มีการแกะลวดลายมาให้นะครับเม็ดมะยมก็แกะมาให้นะแล้วก็แม้แต่ฝาหลังนะครับเพื่อนๆตัวขอบด้านนอกเนี่ยก็มีการแกะมาให้เหมือนกันแล้วก็ด้านหลังเนี่ยก็จะเป็นรูปสิงโตนะครับซึ่งก็เป็นสัญลักษณ์ของเมืองเวนิสนะเพราะว่าเป็นสิงโตที่เราจะเห็นได้จากจัตุรัสเซนต์มาร์กเลยนะครับก็เป็น detail ที่ทำออกมาดูดีมากๆเนี่ยแม้แต่ตัวขา lug ด้านหลังนะครับก็มีการแกะลายมาให้เหมือนกันนะส่วนตัวขอบ bezel เนี่ยก็สามารถหมุนใช้งานได้นะครับเพราะว่านี่ก็เป็นนาฬิกาดำน้ำนะดังนั้นฟังก์ชันในการดำน้ำเนี่ยมันก็ยังมีอยู่นะแล้วก็ lume ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์มากเลยที่เรือนนี้ก็มี lume มาให้ด้วยนะครับตัวสามเหลี่ยมด้านบนขอบ bezel เนี่ยที่เป็นสีดำๆเนี่ยก็เป็น lume นะแล้วก็พวก marker ทั้งหลายเนี่ยก็จะมี lume เป็นสี่เหลี่ยมอยู่ด้านในด้วยซึ่งก็ถือว่าเป็นอะไรที่เนียนตามากนะแต่ว่าจะเป็น lume ที่ไม่ได้สว่างแบบมากเท่ากับพวก C3 หรือว่าพวกเบอร์ที่มันแรงๆนะครับอันนี้จะดูได้ประมาณหนึ่งนะแต่ว่าไม่ได้แบบคาดหวังได้ว่าเป็นนาฬิกาดำน้ำจริงจังเลยขนาดนั้นนะส่วนตัวเครื่องเรือนนี้เนี่ยก็จะเป็น Miyota 9039 นะครับซึ่งก็จะมีความบางประมาณหนึ่งไม่ได้ทำให้นาฬิกาดูหนามากแล้วก็เม็ดมะยมเนี่ยเป็น screw down crown ด้วยคลายออกมาปั๊บหมุนขึ้นลานด้วยมือได้เลยแล้วก็สามารถตั้งเวลาได้อย่างเดียวนะครับเรือนนี้ไม่มีช่องวันที่มาให้ดังนั้นคนที่อยากได้แบบ no date ก็ตอบโจทย์แน่นอนนะครับสำหรับเรือนนี้ส่วนสเปคการกันน้ำเรือนนี้ก็ 20 บาร์นะครับ200 เมตรถือว่าเหลือเฟือเลยรายละเอียดตัวเรือนก็ประมาณนี้นะครับก็ถือว่าเป็นลวดลายที่ได้กลิ่นอายความเป็นเรเนซองส์มาเต็มๆเลยนะฮะส่วนขนาด case size วัดออกมาอยู่ที่ประมาณ 42 มิลกว่าๆความหนาอยู่ที่ 11.8 มิลส่วน lug to lug อยู่ที่ประมาณ 49 มิลส่วนน้ำหนักอยู่ที่ 105 กรัมนะครับส่วนตัวสายเนี่ยเขาจะให้มาเป็นสายหนังวัวนะแล้วก็จะมีการเล่นลายแบบเป็นสไตล์ aging นะครับซึ่งก็จะเป็นการทำให้สายเนี่ยมันดูมีความเก่าดู antique ดูย้อนยุคเหมือนกับเป็นหนังที่ขุดเจอจากยุคโบราณอะไรแบบนี้แล้วก็เอามาใช้งานแต่จริงๆเนี่ยมันคือหนังใหม่นะครับเพื่อนๆแต่ว่ามีการทำ process ให้มันดูมีความย้อนยุคดูมีความเก่าดูมีความแบบเหมือนผ่านการใช้งานมานานแล้วอะไรแบบนี้ซึ่งสายเนี่ยก็มีความนิ่มมากนะคือส่วนต้นๆเนี่ยอาจจะดูหนาหน่อยแต่ว่าเวลาดัดทรงเนี่ยถือว่าใส่ใช้งานบนข้อมือได้ดีมากๆนะครับค่อนข้างนิ่มมากเลยทีเดียวนะแล้วก็แม้แต่ buckle นะครับเนี่ยฝั่งเนี้ยก็ยังมีการแกะลายมาด้วยนะโอ้โหแบบ detail จัดเต็มมากนะครับถือว่าสุดยอดเลยแต่ว่าตัวสายเนี่ยอาจจะไม่ได้เหมาะกับคนข้อมือเล็กเท่าไหร่นะครับเพราะว่าข้อมือผมเนี่ย 5.75 นิ้วหรือว่า 14.5 เซนเนี่ยใส่รูสุดท้ายปั๊บเนี่ยจะเหลือประมาณแบบเอานิ้วสอดเข้าได้2ข้อดังนั้นผมอาจจะต้องการรูเพิ่มประมาณ2รูซึ่งหมายความว่าคนข้อมือเล็กที่สุดที่ใส่เรือนนี้ได้เนี่ยแนะนำว่าควรจะเป็น 6.25 นิ้วหรือว่า 6.5 นิ้วเป็นต้นไปอ่ะมันน่าจะใส่ได้พอดีนะครับซึ่งถ้าเกิดเป็นคนข้อมือเล็กและอยากใส่จริงๆก็อาจจะต้องเจาะรูเพิ่มหรือว่าหาสายอย่างอื่นเนี่ยมาลองเปลี่ยนใช้งานดูนะ feeling ตอนอยู่บนข้อก็ประมาณนี้เลยนะครับนี่โห ถือว่าเป็นนาฬิกาที่หน้าตามาแบบดู unique ดูเด่นเตะตามากๆนะครับแล้วก็เรียกว่าเหมือนเป็นงาน art บนข้อมือซึ่งแน่นอนนะครับว่าดีไซน์นาฬิกาแบบนี้เนี่ยคนที่ชอบความมินิมอลความเรียบร้อยก็จะอาจจะแบบไม่ได้มองเรือนนี้ว่าถูกใจเท่าไหร่นะครับเพราะว่ามันก็จะมีลวดลายเยอะคือเรียกว่ามันตรงกันข้ามกับความมินิมอลมากๆมี detail รายละเอียดทุกส่วนเลยนะครับตรงที่แบบมันเป็นสีเงินเงินทั่วๆไป เรียกว่าแกะลายมาทั้งหมด แล้วก็ดูเป็นงาน art มากกว่าจะเป็นนาฬิกาด้วยซ้ำนะครับ ซึ่งคนที่ชื่นชอบพวกศิลปะเรเนซองส์อยู่แล้วนะครับ ชอบพวกลายที่มันมีความโค้งๆลักษณะเหมือนใบไม้อะไรแบบนี้ที่ศิลปะเรเนซองส์ชอบ reference ถึงกัน เรือนนี้ก็จะเป็นหนึ่งในตัวที่เหมาะแก่การสะสม หรือว่าจะเอาไปใส่ใช้งานทุกวันเพื่อเสพศิลปะเสพความ art ของนาฬิกา อันนี้ก็แล้วแต่เพื่อนๆได้เลยนะครับ ส่วนราคาของเรือนนี้เนี่ยถือว่าทำมาดีมากนะอยู่ที่ประมาณ 38,900 บาทเท่านั้น ซึ่งก็เป็นราคาที่ค่อนข้างจะเซอร์ไพรส์นะ เพราะว่าทีแรกเห็นหน้าตามาแบบนี้เนี่ยก็คิดว่าจะเป็นตัว limited ที่ราคาเกิน 5-6 หมื่นนะครับ แต่ว่าราคาเปิดมา 30,000 ปลายเนี่ยหลายๆคนก็ค่อนข้างตื่นเต้นแล้วก็ชื่นชอบกันมากนะครับ ใครที่อยากได้ก็ไปสั่งซื้อได้ที่ Case Watch Store นะครับเดี๋ยวผมแปะลิงก์ให้ ตอนนี้น่าจะยังพอสั่งได้อยู่บ้างนะครับ เพราะว่ามันเป็นรุ่นที่มันผลิตมาไม่เยอะมากอะจำกัดจำนวนประมาณหนึ่งยังไงใครที่อยากได้ก็ลองดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ